มา มา สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่แม่ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ มา มา ถอยมา บักอ้วน อ้าว ได้เวลาอาบน้ำแต่งตัวรอเสร็จแล้วก็ดูมากินหญ้ารอเนาะ ปล่อยกินหญ้ารอ เตรียมตัวนะครับผม ออกเดินออนทัวร์ อ้วนมากเลย อ้วนมากๆ หล่อมากๆ เลย เอ้า คุณยายเอ้ย ไปไหนเนาะ หล่อมากๆ เลย ดูสิ ถุงทองน้อย โอ้ กินหญ้าแซ่บบ่ลูกหล้า ตาก็มาปล่อย อาบน้ำเสร็จนะครับ เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวแล้ว ดู ดู เอา หญ้าบืดบ่อยาก จักสิย่างไว้ไส เออ อ้วนจ้ำม่ำคักเลย อ้วนจ้ำม่ำครับผม อ้วน กินหญ้าเสร็จก็เดินในหมู่บ้านก็กินข้าวเหนียว กินกล้วยนะครับผม โอ้ ข้าวอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ของชายนะครับ เช้าสดใสนะครับ วันนี้ก็พักอยู่ที่วัดนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม อยู่ที่ขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับผม อำเภออะไรนะยาย มันจา อำเภอมันจานะครับผม อำเภอมันจา คุณชายอาบน้ำแต่งตัวซะหล่อเลยจ้า ปิดฝาท้ายเลยเด้อ เอา เยอะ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  เป็นอย่างเยอะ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  เยอะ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  ถุงทองน้อง ไปใช้ด้วยนี่ล่ะ สวัสดีครับก็เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยๆ สวยๆ อะไรสวยๆ โอเค มา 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 ไป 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 เดินกินหญ้าไป กระดิ่งน้อยก็ดังกิ้งลิ่งกิ้งลิ่งดีแท้ ไป ไปพุ่น งามงามพุ่น เอา พุ่น ไปแล้ว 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 จะสิไปใส ไปแล้ว เอา หอย <laughs> ไปแล้ว บอกว่าไป ไปแล้ว ไปแล้ว มาละมา จักว่าย่างไปไส ย่างไปไส ย่างไปทั่วทีปทั่วแดน อ้าว เบิ่ง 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 บ่อยู่ซื่อๆ ได้ ไปแล้ว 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 พุ้น พุ้น ไปทั่วทีปแล้ว สร้างมา พุ้น ไปไสแล้ว พุ้น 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 ย่างตามหาแล้วพุ้น จักว่าย่างไปไสแล้ว ย่างไปทั่วทีปแล้ว พุ้น ไปหากุฏิหลวงพอแล้ว ไปหากุฏิหลวงพ่อแล้วพุ้น พุ้น โอ้ย กินหญ้าอยู่พุ้นที <coughs> เอา ไปแล้ว มา มาละมา โอ้โห <laughs> ย่างไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว ชาย โอ้ นู่น คุณชายมาเล่นน้ำ นู่น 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 ไปเล่นน้ำ หลวงตา อาจารย์เนาะ นู่น เล่นน้ำ เล่นน้ำแล้วเป่าแล้ว มา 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 ตักแล้ว ตักแล้ว ตักเป่าเลย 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 ตักบน สูงบน สูงบน ตักเป่าเลย เป่า เป่า สูง ตักเป่าเลย ตักมา เป่า บนสูง สูงบน ตักเป่าเลย สูงบน สูง ตักเป่าเลยล่ะเร็ว สูงบน สูง เอา ตักเป่าเลย เป่าดีๆ เป่าดี เป่าดีๆ เป่าดีแล้วล่ะเร็ว เล่นน้ำ เล่นน้ำ มา มา มาเลยมา มา มาเลยมา มา จักสิย่างไปไส หญ้าก็บ่กินเฮา เบิ่งหญ้าก็บ่กิน มา มา สิไปไสทั่วทีปแท้ ถุงทองเลยเนาะ มาละมา มา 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 เออ เอา เออ เออ มา มา มาเลยมา มา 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 เดินก่อน เดินก่อน เอา เออ เออ เอา มา เต้นสวยแล้ว เต้นสวยแล้ว มา เต้นสวยแล้ว เต้นสวยกันเลย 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 เต้นสวยๆ กันเลย เต้นสวยๆ เต้นสวยๆ ส่ายหัวเลย ส่ายหัวด้วย ส่ายหัวด้วย เออ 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 เบิ่ง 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 จะเฮ็ดอีหยังมา มา มาละมา เดินไป เออ มา มา เบน ไปยังทางพุ้นเยอะ มาละ มา มา เอา เอาแล้ว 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 เฮ้ย จะอีไปไส ไปทั่วทีปทั่วแดน ไปไสเว้ย ถุงทอง เอา มาละ มา มา เอา บิด สวัสดีครับเร็ว เออ บอกยากแล้ว เดี๋ยวนี้บอกยากแล้ว พูดยากแล้ว ให้อยู่กิน ให้ปล่อยกินหญ้าก็ไม่ยอมกินแล้ว พูดยากแล้ว เริ่มจะโตแล้ว เริ่มจะพูดยากแล้ว ถุงทองนี่ ไอ้เด็กน้อยนี่ เด็กน้อยขี้ดื้อนี่ เออเนาะ ไปกินหญ้าพุ่นนะไป ไป เอา มา ไปก็ไปตัวที ไปเลยได้ ไปเลยได้ ไปบ่ฟังเสียงเลยได้ ไปบ่ฟังเสียง เฮา นิ่ง สต็อป นั่งลง นะ เด้อ อยู่ นั่งแอคชั่นรอสูง นั่งลง บอกง่ายๆ จังเลย บนสูง สูง สูง บน นั่งรอหน่อย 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 เอ้ย บอกนั่งง่ายๆ คัก จะบอกให้กินหญ้าบ่ยอมกิน เอ้ย มา มา มาละ มา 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 พูดยากแล้ว เดี๋ยวนี้นี่พูดยากแล้ว ไม่ยอมกินหญ้าเลย จะเดินไปแต่หมู่บ้านเลย จะเดินไปแต่บ้านเลย นู่น หมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม นู่นจะยอมไปแต่หมู่บ้านเลย เบน เฮ้ย ให้อยู่ไม่ยอมอยู่เลยครับ อยากเข้าไปหมู่บ้าน อยากไปกินข้าวเหนียวแล้ว พุ่น พุ่น ย่างก่อนอะ ฟานวีดแล้วนู่น ย่างไปก่อนฟานวีดแล้วนู่น อยากกินข้าวเหนียวแฮง ไปแล้ว อาดลาดแล้ว พุ่น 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 เว้าบ่ฟังเลย ไปแล้ว ไปแล้ว พุ่น ไปแล้วครับผม ฝากแม่ๆ นะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับ หิวข้าวเหนียวแรงเข้าหมู่บ้านแล้วนู่น ไปคนเดียวเลย ไปคนเดียวเลยนู่น ไปแล้ว ไปแล้ว เรียกก็บ่ฟัง เอิ้นก็บ่ฟังแล้ว ไปแล้ว